สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแป๋วนะคะ ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ค่ะ สาขาของเรานะคะอยู่กม.9 ค่ะ วันนี้นะคะแป๋วมีรถสวยๆเนี่ยที่จะมารีวิวกับลูกค้าทางบ้านได้ชมก่อนใครเลยค่ะ เป็น Toyota Corolla Cross ค่ะ เครื่องยนต์ 1.8 นะคะ Corolla Cross เนี่ยมีทั้งเครื่องเบนซินนะคะ คือตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัวไฮบริดค่ะ แล้วก็จะมีตัวแต่งตัว GR Sport นะคะ รุ่นนี้ที่แป๋วมารีวิวให้กับลูกค้าทางบ้านได้รับชมนะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดค่ะ Premium Luxury นะคะ แต่ยังไม่ใช่ GR นะ แต่คันนี้นะคะเป็นสีขาวมุก ราคาขายของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,214,000 ค่ะ มีการเปลี่ยนอะไรบ้าง เดี๋ยวแป๋วจะมารีวิวให้กับลูกค้าทางบ้านได้ชมค่ะ เริ่มตั้งแต่รอบนอกเลย มาเลยค่ะ ถ้าเห็นรอบนอกนะคะ ลูกค้าจะมองว่ามีการนะคะปรับเปลี่ยนนะคะด้านหน้าทั้งหมดเลยค่ะ ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วจุดนะคะที่มีการปรับเลยที่เห็นได้ชัดเจนเลยจะเป็นไฟค่ะ ไฟใหญ่หน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ LED แบบ Light Guiding นะคะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light ค่ะ แบบนี้นะคะ ดูทันสมัยไหมเอ่ยมาที่กระจังด้านหน้าค่ะ สีเทานะคะ เป็นขั้นแบบนี้ค่ะทำให้รถเนี่ยดูหรูนะคะ แล้วก็แอบดูสปอร์ตค่ะ พร้อมกับโครเมียมคาดเล็กๆแบบนี้ค่ะ แน่นอนค่ะ สัญลักษณ์ไฮบริดนะคะ เป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross นะ มาพร้อมกับกันชนด้านหน้านะคะ ที่เป็นช่องรังผึ้งแบบนี้ค่ะ อันนี้ออกแบบมาให้ถูกหลักอากาศพลศาสตร์เลยนะคะ แล้วก็จะมีกล้องมองรอบคันนะคะ ด้านหน้าสำหรับรุ่น Premium Luxury เป็นต้นไปนะคะมาพร้อมกับตัดหมอกแบบ LED ค่ะ ชายล่างกันชนนะคะจะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีตัวรถชายล่างสีตัวรถแบบนี้ค่ะทำให้รถเนี่ยดูลงตัวแล้วก็มีมิติมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะรีวิวไปทางด้านขวานะคะ กันชนหน้านะคะจะมีเซ็นเซอร์นะคะ4ตำแหน่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่อยู่ในรถของตัวนี้นะคะ เป็นระบบ Safety Sense ค่ะ มาที่ล้อค่ะ ล้อของเขานะคะแน่นอนค่ะมีการนะคะเปลี่ยนลายเนาะจากลายเดิมนะคะ อันนี้คือสี two-tone ค่ะ สีดำสลับกับโครเมียมค่ะ มีขนาด 18 นิ้วด้วยกันนะคะ ยางเป็นเกรดมิชลินค่ะ เป็นยางที่ ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลนะคะ หน้ายางอยู่ที่ 22550R18 ค่ะ มาที่กระจกมองข้างค่ะ สีเดียวกับตัวรถเช่นเดิมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่มุมกระจกค่ะ พร้อมกับไฟส่องสว่างที่กระจกด้านล่างนะคะ แล้วก็พร้อมกับกล้องมองรอบคันค่ะ นี่ก็แบบเดิมๆนะอันนี้ ประตูด้านหน้านะคะ ด้านบนของประตูนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ เช่นเดิมค่ะ พร้อมกับสัญลักษณ์นะคะ Corolla Cross แบบนี้ แน่นอนค่ะ คือรุ่น Premium Luxury ตัวท็อปนะคะ ก็จะมีราวหลังคาให้แล้วนะคะ สังเกตง่ายๆเลย ถ้าเป็นตัวรองท็อปเนี่ย หรือตัวพรีเมียมเนี่ย ยังไม่มีราวหลังคาตรงนี้นะ มาที่ด้านหลังค่ะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guiding ค่ะ นี่ ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ Corolla Cross นะคะ สัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ แน่นอนค่ะ ในเกรดรุ่นนี้นะคะ หรือตั้งแต่เกรดรุ่นรองท็อปเนี่ย ก็จะมี Quick Activate นะคะ ใช้เท้าเตะเพื่อปลดล็อกได้เลยนะคะ โดยกุญแจเนี่ยจะอยู่บริเวณนะคะ ด้านหลังรถนะคะ รัศมีประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เปิดเนี่ยเป็นการใช้เท้าเตะนะคะ Quick Activate แล้วก็ถอยครั้งหนึ่งค่ะ ประตูก็จะทำการเปิดนะคะ หรือจะกดที่รีโมทก็ได้นะคะ หรือสวิตช์ที่ประตูฝาท้ายก็ได้ค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารด้านท้ายค่ะ นี่มีที่กั้นสัมภาระค่ะ กั้นตรงนี้นะคะ เพื่อป้องกันสัมภาระนะคะ ที่อยู่ท้ายรถเนี่ยกระเด็นไปด้านหน้านะ หรือถ้าเกะกะก็สามารถถอดออกได้เลยนะคะ สำหรับ รถคันนี้นะคะ รุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่เช่นเดิมนะคะ แต่จะมีชุดซ่อมยางให้ค่ะ พร้อมกับแม่แรงนะคะ แล้วก็ตัวขันล้อค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะปิดนะคะ เลือกปิดด้วยรีโมทหรือการเตะ Quick Activate หรือจะปิดที่สวิตช์ตรงฝาท้ายแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะมีตั้งแต่รุ่นรองท็อปแล้วนะคะ โอเค ด้านหลังนะคะมีเซ็นเซอร์ให้ 4 ตำแหน่งค่ะ อันนี้จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยของ Safety Sense นะคะ นี่ใช้ล่างกันชนนะคะ ก็จะเป็นสีตัวรถแบบนี้ โอเคค่ะ มาดูในส่วนของภายในตัวรถกันค่ะ ลูกค้าหลายท่านนะคะ จะสับสนกับการเปิดนะคะ กุญแจแบบ keyless ค่ะ ก็คือแตะ1ครั้งนะคะ เพื่อล็อกรถค่ะ สังเกตง่ายๆเลย กระจกมองข้างจะพับนี่คือรถล็อกอยู่นะคะ แต่วิธีการปลดล็อกรถเราไม่ต้องใช้รีโมทกดนะคะ เราเก็บไว้เลย ใช้เพียง มือนะคะ สัมผัสที่เบ้ากระจกแบบนี้นะคะ อันนี้มีตั้งแต่ เดิมแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้คือจะมาแนะนำวิธีการใช้งานอีกครั้งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกัน เบาะจะเป็นสีแดงทรงสปอร์ตนะคะ เป็นสีแดงใหม่นะ มาสลับกับสีดำแบบนี้ค่ะ นี่ดูสปอร์ตกว่าเดิมนะ ดูสปอร์ตกว่าเดิมเลยทีเดียว แล้วก็ มาพร้อมกับ นี่เลยหน้าจอค่ะ หน้าจอ เครื่องเล่นนะคะ ขนาด 10.1 นิ้ว นี่ตามมาตรฐานตามป้าย Eco Sticker เลย พร้อมกับหน้าจอสัมผัส รองรับ Apple CarPlay T-Connect และ Android Auto ค่ะ แต่ระบบของ Apple CarPlay เนี่ยก็ยังใช้สายเสียบเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะ มาพร้อมกับ Air Duo Zone ค่ะ นี่สามารถปรับ Air แบบแยกอิสระได้นะคะ พร้อมกับ Wireless Charger ค่ะ รุ่นเดิมไม่มีนะ Wireless Charger อันนี้มีการปรับเพิ่มเข้ามาค่ะ พร้อมกับนี่เลยเบรกโฮนะคะ แล้วก็เบรกไฟฟ้า ของเดิมจะเป็นฟุตเบรกเท้านะคะ ใช้วิธีการคือ เหยียบเพื่อ แทนเบรกมือค่ะ นี่พร้อมกับหลังคา panoramic นะคะ ตรงนี้นะคะเราไม่สามารถเปิดเพื่อ ยื่นศีรษะออกจากหลังคาได้นะคะ แต่เพิ่ม panoramic มาทำให้ นี่ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้น เพิ่มแสงสว่างขึ้นนะคะ เผื่อจะไปรับแสงเนาะไปเที่ยวทริปต่างจังหวัดหรือว่าในที่ที่เราอยากจะเพิ่มแสงก็นี่ทำได้นะคะ รุ่นนี้ปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะ พร้อมกับกระจกมองหลังแบบออโต้ค่ะ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังให้แล้วนะคะ นี่พร้อมกับระบบ Safety Sense เหมือนเดิมค่ะ ครบครันเลยระบบ TCS นะคะ ความปลอดภัยก่อนการชนแล้วก็ระบบต่างๆของ Safety เลย นี่มี Cruise Control ให้นะคะ อันนี้หน้าจอเรือนไมล์นะคะ มีขนาดใหญ่มาก 12.3 นิ้วเลย นี่ มีการปรับนะคะ ระบบความปลอดภัยเนี่ยโหมดก็จะอยู่หน้าจอนี้ลูกค้าก็สามารถปรับตั้งโหมดความปลอดภัยได้เลยค่ะ โอเค ระบบความปลอดภัยเยอะมาก Safety Sense เหมือนเดิม เพิ่ม เติมนะคะ ตรงนี้เนี่ยที่หนูบอกว่าหลักๆเลยที่มีการเปลี่ยน Wireless Charger เพิ่มเข้ามา คือเพิ่มหลายอย่างเลย แล้วก็ เป็นเบรกไฟฟ้านะคะ Blind Spot Monitor เลยมีให้หมดแล้วค่ะ โอเคค่ะ ไปดูในส่วนของแคมเปญโปรโมชั่นกันค่ะ เดี๋ยวดับรถก่อนนะคะ โอเคค่ะสำหรับลูกค้าทางบ้านนะคะที่สนใจรถ Toyota Corolla Cross หรือว่าจะเป็นรถ Toyota รุ่นไหนนะคะแคมเปญโปรโมชั่นเด็ดๆเนี่ยก็โทรเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นที่แป๋วได้เลยนะ อยากใช้เงินดาวน์เท่าไหร่แจ้งได้เลย หรืออยากดาวน์ 0% ลูกค้าก็ที่เข้าเงื่อนไขนะคะ ก็สามารถดาวน์ได้เลยนะคะ เพียงลูกค้าเนี่ยครอบครองรถเก่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าหรือแบรนด์ไหนก็ได้นะคะ เกิน 1 ปี หรือเป็นพนักงานบริษัทอายุงานเกิน 2 ปี ตำแหน่งผู้จัดการเกิน 1 ปี ตรงนี้ลูกค้าก็สามารถดาวน์ 0% ได้เลย พร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษจากทางเราได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะคะเป๋าต้องขอตัวลาคุณลูกค้าทางบ้านไปก่อนนะคะ ก็ขอจบการรีวิวรถสวยๆเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารแล้วก็เพื่อไม่พลาดแคมเปญพิเศษจากโตโยต้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทางบ้านที่กดไลค์กดติดตามแป๋วนะคะ ก็ขอกำลังใจของแป๋วให้แป๋วนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ